ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
เดี๋ยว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 
อะไรอะ อะไรวะเจ๊
อะไรวันนี้เป็นอะไรทำไมเต้นกันกระจายขนาดนี้
ดนตรีขนาดนั้นเจ๊ยังถามอีกเลยเขาเดินนางเดือขนาดนั้น
เอ้า
ไม่แล้วจะไม่เปิดรายการเหรอ
ทำไม เจ๊อย่าลืมนะว่ามันหยุดโควิดไปหลายเดือนเขาก็อยากจะซ้อมอยากจะเล่นนะไอ้เบอร์
เออก็ตื่น เอาเวลาเนี้ยโอกาสเนี้ยมันห่างเวทีมานานเจ๊ต้องวอร์มร่างกายหน่อย
เออ
ก็ก็รู้
คุณแม่แม่แม่
ฮัลโหล ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้คุณแม่ลงทุนมากเลยอะ
ไม่ใช่ โอ้แต่ละ
คุณแม่
เดี๋ยว
โอ้ลงทุนมาก
เดี๋ยว
ขา
เออ
รู้แล้วรู้แล้ว
สเมีย
รู้แล้วว่าทุกคนน่ะอยากอยากเรียก
อยากรีแลกซ์อยาก
อยากรีแลกซ์ผ่อนคลาย
อย่างรีแลกซ์
มันเครียด
แต่ว่า
มันเครียด
แต่ว่าเปิดรายการก่อนไหมคะคุณแม่
อ้าวเอออ้าวอ้าวคุณแม่
คุณผู้ชมเออถ้าไม่เปิดเราก็ไปต่อไม่ได้มาแล้วสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ น ไอ้ยะโอ้โหนี่อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเราแต่งตัวจัดกันมากเลยนะ
จัดว่า
จัดว่า
จัดว่าแรดมากเลยอะวันนี้
เออนะ
เออสีแล้วก็ดอกได้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ชุดแบบนี้คุณแม่มันเหมาะกับเวทีรำวงนะ
วันนี้
ใช
ใช่ค่ะวันนี้น้อยไม่ได้ค่ะ
่ ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ถ้าน้อยนะอายแขกรับเชิญตายเลย
เอามาแรงอย่างนั้นเลยเหรอ
แขกรับเชิญจัดเต็มมากมาเป็นอู้ฟู่เลย
เหรอ
เขาเป็นใครคะคุณแม่
ขอต้อนรับเจ๊แมงปอค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ทีวีหน้ากล้องอยู่งี้
เอาละคะ <laughs> ไปออกทีวีครั้งแรกค่ะขอโทษค่ะ
เอาครั้งแรก
อ๋อ อ๋อนี่คือเจ๊แมงปอ
เจ๊แมงปอวัดใส่ชุดตำส้มตำค่ะ
เหรออ๋อเหรอคะทำไมต้องแต่งตัวขนาดนี้ทำอาชีพอะไรอะคะ
ขายส้มตำค่ะ
ขายส้มตำต้องใส่ชุดนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แซ่บเฉพาะชุดรสชาติของอาหารก็เด็ดก็แซ่บไม่แพ้กันเด็กๆยกมา
มา
เชิญค่ะ
ว้าว
มามาดูมาดูมาดูมี
โอ้โหมีส้มตำหลากหลายขนาดนี้ทำไมต้องแต่งตัวขนาดนี้นี่ร้านส้มตำเราเห็นเยอะแยะมากมาย
โอ้
ใช่ค่ะ
อืม
เขาก็แต่งตัวกันก็แซ่บนะแต่ทำไมต้องเลือกเป็นหมอลำ
อืม
เอ่อเลือกเลือกเป็นหมอลำซิ่งเพราะว่าความฝันจริงๆแล้วอยากเป็นหมอลำค่ะ
ซิ่งแบบนี้จ๊ะ อ๋อ
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ให้เรียนหนังสือก็เลยไม่ได้ไปเป็นหมอลำค่ะ
โมโหแม่โมโห
ไม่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 โมโหค่ะ อารมณ์เสียอารมณ์เสียนิดหน่อย
เออโอ้ยถ้าเกิดว่ามีวงหมอลำน้ำใสเนี่ยเจ๊
ค่ะ
โอ้โห
แมงปองของเราอยู่หน้าเลยนะใช่ไหมชอบเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่หน้าห้านมีได้ค่ะ
เวลามี เออนี่หนูแต่งตัวแบบนี้ตั้งแต่เริ่มขายเลยป่ะ
เอ่อปีที่สองค่ะ แรก ๆ จะใส่เป็นชุดผ้าไหมไทยก่อนค่ะ
โอ
อ่าแล้วทำ
ใช่
้
ไมถึงเปลี่ยนล่ะ
ก็มีท่านเอ่อทำเกี่ยวกับรายการอาหารท่านหนึ่งท่านไปแนะนำว่าให้ฉีกออกมาเป็นส้มตำลำซิ่ง
อ่า
ใช่ไปซ้ำกับบุคคลมีชื่อเสียงก่อนหน้านั้นอีกท่านหนึ่ง
อ่ะมัน
นะ
อ๋อ
ซ้ำทางกันเราก็เลย่เราก็เลยหลีกเราก็เลยหลีก
ใช ฉีกออกมาเป็นลำซิ่งเลยก็เลยไปถูกทางเลยทีนี้ก็เลย
แล้วไปสรรหาชุดแบบนี้มาจากไหน
สั่งทำสั่งตัดเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ
สั่งทำ มีเยอะไหมคะ มีเยอะไหม
ใช่ค่ะ น่าจะยี่สิบกว่าชุดได้นะคะ
เจ๊
ไหนมาดูมาดู
ขอดูชุดหน่อย
คุณแม่มา
นี่คุณเปิดร้าน
ไปดูไปดูไปดู
ยี่สิบกว่าชุด
หมอลำได้เลยนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
ค่ะ
คุณเปิดเวทีได้เลยอะ
เชิญค่ะ มีมงกุฎด้วยค่ะแม่คุณ
กว่าชุดค่ะ ใช่ ถ้าเวลาตำส้มตำก็จะใส่มงกุฎค่ะ อันนี้ก็จะไว้ออกงานค่ะ
อ๋ออ๋อ
มันจะสะดวกกว่า
อุ้ยมงกุฎสวยๆงั้นเลยอ่ะ
โอ้ใช่เข้าใจทำเออเนี่ยดูสิ
อุ้ยอันนั้นมิสยูนิเวิร์สเลยนะคุณแม่ หนูมีมงกุฎประมาณกี่อันนะลูก ถึงสิบแปดอันไหมถึงสิบแปดอันไหม
ก็ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
แต่ละชุดลงทุนเท่าไหร่คะ
นะ
เออมันเป็นล็อตค่ะล็อตหนึ่งก็จะประมาณเกือบสองหมื่นแล้วเขาก็จะทำแถมให้ด้วย
โอ้เป็นรถคุณแม่
ชุดวันละสีสีวันจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำให้เจ็ดวันเจ็ดชุดเลย แต่ว่าแมงปอชอบสีส้มแมงปอก็เลยใส่สีส้มมา
เอาง่ายๆ เราสามคนเป็นนักร้องอ่ะ ชุดยังมีไม่เท่าไหร่เลยแมงปอมีเยอะกว่าพวกหนู
<laughs>
ไม่ใช่เด็กแค่ชุด ไม่แค่แซบแค่ชุด ผัวก็แซบได้ค่ะ
เห็นหน้าอย่างนี้มีผัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะหน้าแน่นขนาดนี้ถามจริงเราต้องแต่งหน้าทำผมกี่ชั่วโมงอะ
แต่งหน้าเองครึ่งชั่วโมงค่ะ
หรอ
แมงปอเป็นคนแต่งเอ่อไม่ไม่ไม่นานมากใช้วิธีรัดเรียนเสริมสวยมา
แล้วทำไมต้องแต่งขนาดนี้ตัวเอง
ทำเสริมสวยมาหกปี ก็เพื่อความสุขของลูกค้าที่มา
ความสุขของลูกค้าและความสุขของคุณ
หนึ่งยอมช่างมันก็
สองอย่าง
แล้วแล้วขนตาทำไมมันเป็นแผงขนาดนั้นน่ะ
ห้าชั้นขึ้นไปค่ะ
ห้า
ทำไม
ความ
ชั้น
อ่ะ
มั่นใจถึงจะมา
มันถึง
หนูลืมตา
โอ้นี่มันตึกแถว
จะเอาอยู่
ใช่ใช่ตัด
ขึ้นเนาะ หนูลืมตาขึ้นนะนะ ตอนนี้อากาศร้อนจังหนูกระพริบบ่อยๆนะลูก
<laughs>
จริงๆอ่ะไม่ได้เด็ดแค่ชุดไม่ได้เด็ดแค่ผู้ชายที่อยู่ข้างกายนะคะนี่วันนี้เข้ามากันหมดเลยนะทีมงานเขาสวัสดีนะคะทุก
ใช่ค่ะเด็กๆที่ร้านทีม
สวัสดีนะค
คน
งานค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะนั่งดีๆอย่าทะเลาะกันนะ
ะ
อย่าทะเลาะกันนะ จริงๆอ่ะเขาเด็ดทุกอย่าง
เอามาชิมสักห้าโคกได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากชิมอะไรยังไงบอกได้เลยค่ะ
เออถ้าชิมอ่ะเขาเรียกครกเดียวถ้าครกนี่เอาอิ่มแล้วไม่รู้จะกินอะไรบ้างตำไม่หวัดไม่ไหว
อ๋อเหรอ
พี่แมงปอเอาปูปลาร้าหน่อยอ่ะ
อ่ะอ่ะสักโคกก็ได้สักโคกหนึ่ง
ได้
ตำปูปลาร้า
อ่ะ
ได้ค่ะ
ใส่
น้องแมงปอขาโชว์หน่อย
ปูปลาร้านะ ผงนัวได้นะคะนะมาค่ะ
สดๆเลยได้ได้ปูปลาร้า
ทานเผ็ดไหมคะพี่สุนี
เผ็ดสิคะบอก
ต้อง
เอา
บอกแล้วปลาร้า
เผ็ดแมงปอ
นัวนรก
พวกพี่ต้องเผ็ด
โอเค
โอ้ตำถี่มากเลยนะ
อ่าฮะ เจ็ดปีในการตำค่ะ
ตำทีจนทุ่งสะเทือน
เจ็ดปี
แล้วแมงปอไม่ชิมนะคะส้มตำแมงปอไม่ชิมนะ
อ้าว ไม่ชิม
แล้วมันจะอร่อยเหรอ
น้ำหนักมือน้ำหนักมือ
เอ่อความมั่นใจค่ะพี่พี่
น้ำหนักมือน้ำหนักมือเขา
เอ้ยอ่ะ
น้ำมะขามเปียก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่า
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะตำส้มตำใส่ใจลงไปค่ะ
อ่าฮะ เออเออ
นี่
เนาะเอาความจริงเลยนะคะถ้าไม่ทานแบบนี้ไม่ทานรสนี้บอกได้เลยค่ะ
เฮ้ย เอาจริงๆ เอาจริง
มาฮะ
ปูปลาร้าต้องนัวต้องลาวบอก
ไม่ต้องไว้หน้า เอาจริง
ไปนี่ไหม
ไม่ไปทุกอย่างเลยฮะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
ใช่ใช่
ทุกอย่างเป๊ะค่ะ
จริงป่ะคุณแม่
จริงๆทางนี้ลง
ลงตัวแบบพอดี
เจ๊มาป้อนหนูมั่งสิ
confirm confirm
อร่อยจริงอร่อยจริง
เจ๊ว่าสากของเขาเป็นไงบ้าง
เล็กกว่าที่บ้านเล็กกว่าที่บ้านเยอะ
วอเตอร์เหรอคะ
รู้ดี
มีเวลา
ตามอยู่
ไปส่องผัวเขา
แฟนคลับแฟนคลับตามอยู่ค่ะ
เนาะ
แล้วสามีตัวเองอะไปเจอกันที่ไหนอะ
เคยเจอกันสมัยทำงานโรงงานนะคะพี่สุ
อ๋อเคยอ๋อทำงานโรงงานด้วยกัน
นานแล้วค่ะพี่แต่
ยืดยาวเนาะ
สิบกว่าปีแล้วจะยี่สิบปีแล้วค่ะสิบกว่าปี
อยู่กันมาเนี่ยเนาะ
ถ้าอยู่กันจริงๆน่าจะเจ็ดปีที่ขายส้มตำ
ก่อนที่ได้คนนี้เขาเกือบได้ไปเกาหลีแล้วนะ
ใช่ค่ะตอนนั้นมีแฟนเกาหลีนะคะอยู่อยู่เมืองปูซานชื่อปาร์คฮันซูค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ปาร์คฮันซูค่ะ bobby ค่ะ
ปาร์คคันจู
ชื่อเล่น bobby อ่ะ
bobby ค่ะชื่อ bobby จริง
แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วก็เปิดร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ให้ที่เมืองปูซานแล้วแมงปอไปทำวีซ่าพาสปอร์ตสมัยนั้นเกาหลียังไม่เปิดประเทศค่ะ
จ้ะ
แล้วแมงปอโดนจับค่ะ
อ้าว
เรื่องราวรักแท้ของเจ๊แมงปอแซ่บพอกับรสชาติส้มตำเลยล่ะค่ะช่วงหน้ามาเมาส์กันต่อว่าทำไมรักของหนุ่มเกาหลีนั้นถึงไปไม่รอด
ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลีน่าพลัสปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
เป็นปอ
เออใบใบเกณฑ์ทหารใบสรสี่สิบสามแมงปอไม่ได้ไปจับไม่ได้ไปซื้อเองแมงปอซื้อมาไม่ได้ไปเกณฑ์เองค่ะ ใช่
แล้ว
แล้วก็ต้องกลับไปขึ้นโรงขึ้นศาลใหม่ที่อุบลแล้วก็จับใบดำใบแดงใหม่พร้อมรุ่นน้องค่ะ แล้วก็ก็เลยกลับมาหาเพื่อนมาทำงานโรงงานแล้วก็ค่อยมาขายส้มตำ
แล้วปาร์คปาร์คเขาไม่รอหนู
ไม่รอแล้วค่ะ ปาร์คไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะเป็นไงบ้างคะพี่สุพอได้ไหมได้ไหมคะ
ลงตัวคุณแม่
พอกินเสร็จแล้วจะให้ว่าเล่าแล้วได้คนนี้มายังไงคนนี้ล่ะคะไปเจอกันเหมือนไปเจอทำงานโรงงาน
ทำงานโรงงานเอ่อเราแอบชอบเพื่อนเขาแต่เขาแอบชอบเราเราเราไปทิ้งเบอร์ไว้แต่เพื่อนเขาไม่เอาเพื่อนเขาเอาเบอร์เราให้เขาแล้วเขาก็โทรมาจีบแล้วเขาก็ปีนรั้วข้ามหอเข้าไปหาเราตีสองเขาปีนรั้วหาเรานะคะใช่ค่ะ
แฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
อ่าชื่อตุ้ยค่ะ
อันนี้คือแฟนของพี่แมงปอ
ชิมตำไทยให้หน่อย
ตุ้ยจ๋าบอกพี่หน่อยสิว่าชอบแมงปอตรงไหนขนาดต้องปีนข้ามไปหาเขาเลยอ่ะ
เป็นคนที่พูดตรงครับ
แมงปอพูดตรง
พูดตรงๆค่ะ
เห็นบอกว่าซื้อหนึ่งแถมสองเลยเหรอ
สองค่ะลูกติดสองค่ะ
เห็นบอกว่าทางบ้านตอนแรกๆเนี่ยที่คบกันเนี่ยกลัวเราโดน
ไม่โอเคใช่ค่ะบ้านเราอะไม่โอเคแต่บ้านเขาโอเค
บ้านเราบอกว่าไง
ก็กลัวกลัวผู้ชายมาหลอกอะไรใช่ค่ะ
พี่พี่ตุ้ยนานมากกว่าจะทำให้เด็กทางบ้านน้องแมงปอยอมรับอ่ะ
สี่ปีเนาะสามสี่ปี
สี่ปีกว่า
อ่ะพี่ตุ้ยพิสูจน์ยังไง
ตื่นมาย่างไก่ตั้งแต่ตีสี่ทุกวัน
ทำงาน
พิสูจน์ด้วยการทำงานพิสูจน์ด้วยการช่วยกันทำมาหากิน แล้ววันนี้เนี่ยที่บ้านก็เข้าใจแล้ว
โอเคแล้วทั้งสองฝ่ายค่ะ
ทั้งสองฝ่าย
ดีใจด้วยจ้ะ
แล้วเห็นบอกว่าลูกๆของของ
พี่ตุ้ย
ก็มาช่วยเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ช่วยช่วยพี่แมงปอด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เด็กๆเรียนอยู่ว่าอะไร
เรียนอยู่ค่ะมัธยมสามคนหนึ่งอีกคนหนึ่งยังเล็กอยู่ค่ะเรียกเจ้บ้างแม่บ้างแล้วแต่อารมณ์เขา
มีความสุขไหมชีวิตตอนนี้
มีความสุขมากมากที่สุดเลยค่ะ
แต่ที่ภูมิใจคือได้ใช้หนี้ใช้สินให้กับที่บ้านหมด
ที่บ้านด้วยแล้วก็ของตัวเองด้วยบัตรเครดิตที่ติดมาจากบริษัทโรงงานนั่นแหละค่ะ หมดแล้วก็หนี้ที่กู้มาทำร้านหมดภายในสองปีพี่ตั๊กหมด
เก่งมากเลย
แต่วันนี้เห็นบอกว่ามีเมนูเด็ดสองเมนูที่จะทำให้เราดูคือ
signature ของร้านเราก็คือตำเนื้อมะพร้าวเผาค่ะ
อีกอันหนึ่งคือ
ยำส้มโอสูตรโบราณค่ะ
ขอสองอย่างนี้สงวนไว้กับแขกรับเชิญคนนี้ได้ไหมคะซานิค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แมงปอค่ะพี่แมงปอเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ให้ซิมเบิงเหรอคะ
ให้ซิมเบิงก่อนค่ะ
ดูเหมือนไม่คุ้นอาหารเลย
หนูกินปลาร้าป่ะ
โอ้กระโดดว่ายลงลงได้เลยค่ะแม่
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แมงปอจะทำตำมะพร้าว
ตำมะพร้าวเผาค่ะ
มะพร้าวเผาให้น้องซานิช่วยชิมเออเมนูนี้ได้แต่ใดมา
เออลูกน้องลูกน้องล็อตก่อนเขาดื่มน้ำมะพร้าวดีท็อกลำไส้ทุกวันแล้วเขาก็ทิ้งลูกมันไว้ในถังน้ำแข็งแล้วมันก็รกมากเลยไม่รู้จะทำอะไรเอามาโปะกินแล้วมันก็ไม่ไหวก็เลยลองเอามาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ดูแล้วก็ตำส้มตำทานดู
คิดเองด้วย
คิดเองค่ะ
มาโดยบังเอิญ
มาโดยบังเอิญค่ะแล้วลูกค้าก็นั่งอยู่ในร้านลูกค้าเห็นก็ขอชิมก็เลยบอกว่าขายเลยขายเลยขายได้ก็ขายได้แต่วันนั้นจนถึงวันนี้ขายได้ทุกวัน
งั้นก็ตำเลย
signature ของร้านเจ๊แมงปอก็คือตำเนื้อมะพร้าวเผาค่ะซึ่งสี่เจ๊เนี่ยยังไม่เคยหม่ำมาก่อนส่วนยำส้มโอสูตรโบราณก็เกิดจากการที่เจ๊แมงปออยากช่วยชาวสวนส้มโอค่ะซึ่งมีมากมายเลยนะคะที่อำเภอนครชัยศรีก็เลยคิดทำเมนูนี้ขึ้นมาค่ะจะอร่อยแซ่บถูกปากทั้งห้าสาวหรือไม่นั้นไปชิมกัน
แม่
อันนี้เปรี้ยว
อร่อยอ่ะ
เข้ากันไหมอันนี้จานจานละกี่บาท
แต่ที่ร้านแปดสิบบาทกลับบ้านหกสิบบาทค่ะเราจะมีราคาสองราคานะคะถ้า take off กลับบ้านจะถูกกว่า
เออทำไมใส่บ้านกลับบ้านแล้วถูกกว่า
เพราะลูกค้าไปล้างจานเองค่ะ จบไหมคะ
จบนั่นแสดงว่าเออทะลงทะเลอาหารอย่างอื่น
มีค่ะปูม้าหอยแครงกุ้งสดอะไรเรามีหมดเราขนมาไม่ไหวนะคะมันเยอะมากเราขนมา
เมนูเยอะเนาะ
เป็นร้อยๆเมนูค่ะพี่
ขายตั้งแต่กี่โมง
เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มครัวปิดทุ่มครึ่งค่ะ
ยำส้มโออร่อยมาก
ยำส้มโอจะฉ่ำมากส้มโอต้องเป็นส้มโออย่างดี
พันธุ์อะไรฮะ
ลูกละร้อยกว่าบาทอันนี้มันพอใช้ส้มโออัมพวาอยู่ค่ะ
เขามีฝีมือน่ะรสมือเขาดีหมดเลยอ่ะ
แล้วเขาไม่ชิมสักอย่างเลยนะ
ทุกอย่างที่ตำมาเป๊ะหมดเลยค่ะ
เอาเลยไหม
ไม่ต้องชิมเลย
แมงปอ
จ๋า
พี่เจ้าขอสู้ฮกเลยนะว่าหนูเก่งมากเลยนะ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่ตั๊กขอบพระคุณมากมากค่ะ
รสรสมือเนาะเจ๋งมากเลยอ่ะ
ชิมเลยอะตั๊ก
เขาไม่ชิมเลยอ่ะ
เอ่อไฮด้าเท็กเจอร์สร้างจินตนาการให้เป็นจริงในการทำอาหารค่ะ
เจ๊แมงปอ
ค่ะ
ถ้าให้เจ๊แมงปอพูดถึงความภูมิใจของตัวเอง ตั้งแต่วันที่เข้ามาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
วันที่ไม่เลือกงาน
ค่ะ
แล้วมาถึงวันที่มีร้านเป็นของตัวเองภูมิใจแบบไหน
แมงปอภูมิใจในตัวเองแบบที่ว่าแมงปอเข้ากรุงเทพมาไม่เคย ไม่เคยโทรไปทางบ้านขายวัวขายควายมาใช้หนี้ให้หน่อย แล้วก็ไม่เคยรบกวนพี่น้องมีแต่พี่น้องมาขอเราบ้างอย่างเงี้ย ยืนหยัดด้วยตัวเองไปสมัครงานโรงงานก็ถามยาม
ว่า
เอ่อรับสมัครงานไหมก็ไปสมัครสมัครเช้าสัมภาษณ์บ่ายก็ทำงานเลยก็อยู่คนเดียว โรงงานนั้นแมงปออยู่ได้ด้วยคนเดียวไม่มีพี่น้องคอย support สิบกว่าปี สิบสาม ปี
เนาะ
แล้วก็
เป็นคนไม่เลือกงานทำทุก
ระหว่างทำงานก็เอาน้ำพริกมาขายด้วย ไปเรียนเสริมสวยด้วยทำในหอพักสวัสดิการด้วยค่ะ
ขยันมาก
ก็จนไปขายช่วยเพื่อนก็จนได้สูตรมาเนี่ยค่ะ เพื่อนเห็นเพื่อนก็เลยให้สูตรมา
แมงปอพี่บอกอะไรให้ไหม
ค่ะ
เนี่ยพวกเราก็แบบอย่างคุณแม่เคยเจอน้องปะ
ไม่เคย
เออเนี่ย
เพิ่งเจอ
พวกพี่เพิ่งเจอแมงปอเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
เจ๊เจ๊มากเรารู้สึกว่าเราเราเจอเขาแล้วเรารักเขาเลยอ่ะ
ใช่
แมงปอจะ
ชอบคนทำมาหากินแบบเนี้ยสู้ดีอ่ะ
จะบอกว่าเก่งมากคือเอาเก่งตั้งแต่เรื่องแต่งตัวแล้วอะค่ะ
เออ
คือแต่งตัวด้วยแล้วก็ทำเองทุกอย่างด้วยมันเหนื่อยนะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ ลูกค้ามาติดขนตาได้ข้างเดียวก็ต้องออกไปค่ะ แล้วก็ค่อยกลับเข้าไปทำใหม่จริงลูกน้อง
มีวันที่ขี้เกียจแต่งบ้างไหมคะ
ไปตาม มีค่ะเหนื่อยมากไม่ไหวเราก็บอกลูกค้าว่าเราไม่ไหวเราไม่สบาย
แล้ว
ไม่สบาย
ขอแบบว่าชุดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยชุดเบาๆของแมงปอก็คือเอ่อโจงกระเบนเอ่อเสื้อคอกระเช้า
อ๋อนั่นเบาแล้วนะคะ
คือเบาสุดแล้วของแมงปอค่ะ
โอ้ตายแล้ว
แต่พี่แมงปอนิสัยน่ารักมารยาทดีด้วย
ใช่
ขอบพระคุณ
ฝีมือเป็นแม่ค้าที่พูดเพราะแบบนี้ตลอดเวลาอยู่ที่ร้านก็เป็นแบบนี้
ค่ะ แบบนี้ค่ะ
ให้ให้แมงปอฝากร้าน
ค่ะเอ่อเจ๊แมงปอวัดไซไก่ย่างส้มตำเจ๊แมงปอวัดไซฝากร้านด้วยนะคะ ซอยวัดไซห้าร้อยเมตรซ้ายมือค่ะ ใครลงลงใต้นะคะ ไปหัวหินชะอำประจวบนะคะ ผ่านนะคะ แวะหาแมงปอได้นะคะ โทรไปถามก่อนที่ Facebook นะคะ เจ๊เว้นวรรคแมงปอค่ะ เบอร์โทรอยู่ที่ไทม์ไลน์นั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนในร้านแล้วก็ชื่นชมแมงปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากที่วันนี้ยกโอ้อร่อยอร่อยมาให้เรากินที่นี่ ส่วนคุณซานินะคะ เดี๋ยวจะให้ซานิ
กินแล้วชดใช้
ชดใช้สักครู่เดียวค่ะ เราอยากจะถามต่อไปนี้คือเรื่องของเอ่อคู่รักคู่รัก
อยากรู้ว่าตกลงอ่ะ
โอ๊ตปราโมทอ่ะเป็นแฟนคุณหรือเปล่า
ว่าเป็น ว่าเป็นผัวหนูไหมใช่ไหมคะก็ไม่ได้กันสองทีอะไรวะเนี่ย
เอาว่าเป็นเป็นหน่วยให้ความสุขยามฉุกเฉินนี่หว่า
ใช่ด้วยความสนิทกันมาสิบกว่าปีค่ะ คนก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เป็นแฟนกันหรือเปล่าไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าปกติแล้วหนูจะไม่ค่อยเรียกแฟนว่าแฟนจะเรียกว่าลูกค้า ก็คือลูกค้าก็จะเวียนเวียนมาเวียนมาเวียนไปหนูก็จะมีหลายหลายคนเหมือนกัน
คิดไหมถามจริงมีคิดไหม
กับกับโอ๊ตเหรอคะคิดยากค่ะ กลัวโลกบรรลัยค่ะ
แต่รู้สึกว่าตั้งแต่นั่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาอ่ะมีเสน่ห์มากต่อการคือเขาเป็นสาวสะพรั่งขึ้นสวยขึ้น
ค่ะ
หอมขึ้น
คือโตขึ้นดีกว่าหนูต้องบอกอย่างนี้ว่าพอหนูหนูโตขึ้นหนูก็อยากจะดูแลตัวเองมากขึ้น อยากจะสวยมากขึ้น ถ้าแบบล่าสุดคนเห็นข่าวก็จะแบบอ่ะซันนี่ไปศัลยกรรมมา ไปแก้อะไรมาบ้างหุ่นลดยังไง คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย
หนูแซ่บมากเลยอะหลังๆอะ
ใช่ค่ะด้วยด้วยการทำธุรกิจของตัวเองด้วยก็คือขายเสื้อผ้าด้วย แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยคือพอ
ซันนี่เหรอนะ
โดยรวมใช่ค่ะ
เนี่ยแบบเหมือนศิลแบบเหมือนศิลปินเคป๊อปเลยนะ
สุดยอด นี่ไงลูกค้าถึงเวียนไปเวียนมา จำไม่ได้ว่ามาแล้ว
หนูเสริมเสน่ห์หนูเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองยังไง
คือคือมีหมดเลยค่ะ อย่างอย่างอ่ะรูปร่างหน้าตาจำเป็น แต่ถ้ารูปร่างหน้าตาปุ๊บ ปิดไฟโป๊ะไม่เห็นแล้วนะ
เออ
แต่สิ่งที่เราจะแบบรู้สึกได้ตลอดคือกลิ่น
เออเว้ย
กลิ่นเนี้ยจำเป็นมากเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าคนอยากเข้ามาถ่ายรูปกับเราเยอะค่ะ บางทีคนเข้ามาขอกอด ขอหอมแก้มก็มีนะแบบแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาดู เอ เอฟ มาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้ากลิ่นเราแบบเปรี้ยวใส่แม่อย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบลูกจ้า ผ่านสวนมะนาวมาเลย หนูก็หนูก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องแบบแบบที่แฟนคลับพูดกันเยอะมากว่าเฮ้ยพี่นี้ทำไมตัวหอม
เออ
ศิลปินตัวหอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็กลายเป็นว่าเออเราก็ปลื้มใจ
รู้สึกดีนะ
รู้สึกดีค่ะ แต่คราวเนี้ยความโชคดีของซันนี่ก็คือที่ตัวหอมเนี่ยคือเพราะว่าตอนแรกอ่ะหนูเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับอ่ะต้องบอกว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยดีกว่าก็คือพี่สาย
อ่า
น้องสาย
พอเรารู้จักเขาเราก็เริ่มจากการที่ว่าเขาบอกเฮ้ยลองเอาไปใช้ดูสิ
เออ
มันเริ่มจากอย่างนั้นเลยหนูเริ่มตั้งแต่ช่วงแบบที่เป็นผลิตภัณฑ์แรก ๆ ของเขาเลย ตั้งแต่ยังไม่มีตัวนี้ซึ่งตัวเนี้ยที่วันนี้ซันนี่ได้มาพูดเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นตัวของ Summer Collection Summer Collection เนี่ยมีแค่เฉพาะฤดูนี้
อุ้ยเหรอ
ใช่เป็น
เรารอมานานคุณผู้ชมห้ามพลาดนะฟังซานิแล้วห้ามพลาดนะวันนี้คุณต้องมีวันนี้คุณต้องได้
Limited ใช่ ถูกต้อง
ของมันต้องแบบอยู่ในบ้านคุณเลยนะ อันเนี้ย
หนูหนูเออหนูให้ดมกลิ่นก่อนดีกว่า ถ้ากลิ่นเนี้ยนะคะ คือสีส้มคืออย่างนี้คือ
ขอคุณแม่ซอกๆได้ไหม
ได้ค่ะคุณแม่เอาส้ม เป็นไงคะรู้สึกได้เรียนปีหนึ่งไหมคะคือจะบอกว่ารุ่นเนี้ยเนี่ยนะคะ เรา อุ้ย มาไวมากเลยอะ
พอแล้วไม่ต้องดมค้างเลยอะมันค้างอยู่
โอ๊ยทำไมเขามาไวมากเลย ซึ่งจะบอกว่ารุ่นเนี้ยค่ะ
ฝังลึกมากอะหนวด
ฝังลึกเราไม่ลึกด้วย ถ้าหมดแล้วเราไม่ผลิตแล้วนะคะ รุ่นนี้คืออ่ะอย่างอย่างสีส้มที่หนูฉีดให้พี่ฮายไปเมื่อกี้กลิ่นมันจะแบบดูวัยรุ่นดูวัยรุ่นหน่อยเด็กๆหน่อย
ขอดมหน่อยพี่
เหมือนอาบน้ำออกมาใหม่ๆ fresh fresh ค่ะ ใช่ ส่วนอันนี้อีกข้างหนึ่งได้ไหมคะ
อีกข้างหนึ่ง
อีกอันอันนี้จะดูแบบเป็นแบบเที่ยวทะเลออกแบบเท่ๆนิดนึงไปค่ะ นี่คือกลิ่นที่สองนะคะ
ก็ชอบ
ตัวนี้นะคะ และตัวที่สนิทชอบที่สุดก็คือสีม่วง คือปกติแล้วเนี่ยหนูจะบอกว่าน้ำหอมเนี่ยเราก็จะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว อย่างอันเนี้ยเขาได้การรับรองจากสถาบันอิฟลาคือสวิตเซอร์แลนด์ แล้วหัวน้ำหอมคือฝรั่งเศสนะคะ และเนี่ยปกติคือมัน สาม กลิ่นอ่ะเราได้ สาม กลิ่นเนี่ยแน่นอนแต่หนูจะบอกว่าน้ำหอมบางตัวเนี่ยถ้าเราไปซื้อแบบที่อื่นเนี่ยถ้าฉีดตีมันปนกันเนี่ยมันจะตีกัน
ใช่
แต่อันนี้คือเขาผสมกันได้เลย ผสมปุ๊บอ่ะสามขวดเนี้ยได้ไปเลยเจ็ดกลิ่น
เจ็ดวันเลยนะคุณผู้ชมค่ะเจ็ดวันเจ็ดอารมณ์เจ็ดกลิ่นเจ็ดแบบเลยอ่ะ
แล้วดาราใช้กันเยอะมากอ่ะเช่นพี่จุ๋ยพี่พุทธอย่างนี้พี่ยาย่าหญิงอย่างเงี้ยคุณฝ้าย เอ เอฟ อย่างเงี้ยคือจะบอกว่าหอมมากและที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะคะมันไม่ได้แค่สามขวดนี้เท่านั้นคือปกติเนี่ยจะบอกว่าสามขวดนี้เนี่ยราคาเกือบ สี่พัน บาทแต่วันนี้หนูให้ไปเลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โห
ยังไม่พอถ้าเกิดว่าโทรมาตอนนี้นะคะในระหว่างที่รายการยังไม่จบเนี่ยนะคะหนูแถมฟรีไปเลยอันนี้ก็คือ
กลิ่น
whitening perfume นะคะคือหอมด้วยหนูจะบอกว่าโลชั่นดียังไงโลชั่นเนี่ยดีตรงที่ว่าเวลาเราทาไปปุ๊บเราฉีดน้ำหอมปุ๊บกลิ่นมันติดตลอด และเนี่ยเป็นโลชั่นหัวน้ำหอม
ติดทน
whitening อันนี้ก็คือเป็นรุ่น Fin in Black นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่า Fin in Love คือจะบอกว่าเราไม่ผลิตแล้วแต่เราเอามาจัดให้เป็น limited edition ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดเห็นไหมคะมีสบู่ตัวหอมตั้งแต่อาบน้ำเลย
อาบเลยใช่ไหมลูก
ถูกต้องค่ะนี่คือเราแถมไปด้วยค่ะฟรีสบู่หอมอีกสองก้อนที่จริงเนี่ยปกติราคาทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ บาทแต่วันนี้จ่ายไปเลยแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
คุ้มมาก
เจ็ดชิ้นเนี่ยนะคะใครอยากได้นะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ ไลน์ at sign นะคะฟินห้าหกค่ะ at sign F I N แล้วก็ห้าหกหรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะอย่าลืมนะคะซื้อสามแถมไปสี่
โอ้โห
หนูบอกแล้วว่าสามขวดนี้ได้เจ็ดกลิ่น บวกโลชั่นไปอีกยังไม่พอสบู่ตัวหอมไปอีกโอ้ยมีไหมที่ไหนให้ขนาดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรเข้ามาตอนนี้จ้ะ
อันนี้ เจ๊เจ๊ช่วยน้องถือดีกว่ามันหูเพราะว่าวันนี้มาเยอะหลายชิ้นมาก
คุณผู้ชมฟังให้ดีๆนะคะคอลเลกชันนี้หมดแล้วหมดเลยจะไม่ผลิตอีกแล้วแล้วคุณไม่ต้องไปหาของปลอมกลิ่นไม่มีทางเหมือนที่ฉันขอท้าเพราะฉะนั้นโปรมาอีกหนึ่งรอบเร็ว
ค่ะน้ำหอมสามขวดนี้นะคะปกติราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอค่ะถ้าโทรมาตอนนี้รายการยังไม่จบนะคะสนี้ให้ไปเลยโลชั่นอีกสองหลอดนะคะแล้วก็สบู่ตัวหอมอีกสองก้อนเท่ากับว่าเซตนี้ปกติแล้วราคา ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ บาทวันนี้ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอด ฟินห้าหกค่ะ
เจ็ดชิ้นเลย
เจ็ดชิ้นใช่ค่ะ
ซื้อสาม
โปรนี้ไม่เคยเห็นนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าสายเยอะมากนะคะ แล้วก็
เข้ามาเยอะเหรอ
มีไลน์เข้ามาเยอะมากนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันซันนี่ให้หลังรายการจบให้อีก สิบ นาทีค่ะ
ต่ออีกสิบนาทีต่ออีกสิบนาทีอยากจะบอกคุณผู้ชม
ต่อ ค่ะ
ถ้าไม่มีคอลเลกชันนี้นะ เสียดาย
คือหนูจะบอกว่าพี่ทรายอ่ะเขาผลิตมาเรื่อย ๆ อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าที่อยากให้ได้ summer แบบคอลเลกชันอันเนี้ยไปเพราะว่ากลิ่นมันเหมาะกับช่วงนี้จริงๆ
ใช่
อยากให้ทุกคนได้ใช้แล้วก็อยากให้ได้หอมไปด้วยกันค่ะ ที่สำคัญคือมันมันสามารถที่จะสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง สร้างแบบว่าเพิ่มความมั่นใจด้วยตอนนี้บอกเลยว่าสมมติถ้ากลิ่นเราไม่หอมอ่ะแล้วเราเดินไปตรงไหนอย่างเงี้ยเรามีกลิ่นอับเงี้ยกลายเป็นว่าความสวยเราลดลงนะ
จริง สวยแต่ไม่หอมมันยังไงก็ไม่รู้
ไม่ไหวไม่ไหวมันต้อง
สวยแต่รูปจูบไม่หอมที่เขาบอก
อยากจะแนะนำคุณผู้ชมว่าถ้าเป็นตั๊กนะฮะดิฉันจะซื้อตุนค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็น limited
ใช่
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมด
ราคาเนี้ยซื้อแล้วเป็นของขวัญให้เพื่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณซานิมาก ๆ นะคะ ที่นำโปรดี ๆ มาให้พวกเราแฟน ๆ ของรายการผู้หญิงทำมาหากินด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมาดามฟินเช่นเดียวกันนะคะ ที่ส่งกลิ่นดีๆ limited แบบนี้มาให้เราด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
จ้ามีคำคมมาฝากเช่นเคยค่ะ อยากสวยเพื่อให้เธอสนใจ แต่ก็อยากมีทองใส่ ต้องทำไงอ่ะถึงจะรวยวะ
ค่ะพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะจ๊ะ วันนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ